วิธีเล่นงูกินหางมีขั้นตอนดังนี้ เลือกผู้เล่นคนหนึ่งเป็นพ่องู และอีกคนหนึ่งเป็นแม่งู หันหน้าเข้าหากัน มีผู้เล่นเป็นลูกงูหลาย ๆ ตัว ให้ลูกๆ เรียงจากตัวโตไปถึงตัวเล็กเกาะเอวแม่งูเป็นแถวยาว จากนั้นพ่องูเริ่มถาม แม่งูและลูกงูก็ร้องตอบพร้อมทั้งทำท่าทางประกอบ ทั้งแม่งูและลูกงู
อยู่กับพ่อ